แฟนๆของ ช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่ครอบครัวนักกีฬาพลังบวก กับโค้ชพี่เอกครับตอนนี้ การแข่งขันเริ่มแล้วนะครับ ยิ้มหวานนะครับ อนุบาล นครสวรรค์นะครับ กับซีตัสนะครับ เพลินพัฒนาครับ0 เท่าครับเริ่มแล้วครับ มาแล้วครับ1แต้มครับ เครื่องยังไม่ร้อนนะครับพี่ยิ้มหวานนะครับ พี่ยิ้มหวานก็เพิ่งเดินทางกลับ มา จากไปแข่ง กีฬาที่ประเทศมาเลเซียนะครับแบดเว็บที่มาเลเซียโดย กลับมาแล้วก็มาแข่ง ของแบดเว็บในเมืองไทยต่ออีก แล้วก็มาต่อที่รายการนี้นะครับนี่คือพี่ยิ้มหวานนะครับ ซีตัสทันไหมซีตัสยังทันอยู่ครับซีตัสมา เปลี่ยนส่งครับ 1-2 ครับ สำหรับ ผู้ชมที่ชมผ่านช่อง YouTube Live นี่นะครับสามารถซูมเข้าไปได้นะครับขณะที่ชมนะครับ ยิ้มหวานแข็งแรงกว่าเยอะครับแต่ซีตัสปัดไม่ได้ครับ 3-2 ครับ ซีตัสเซฟมาครับที่หวานตัดแต่ไม่ผ่านครับ3 เท่าครับวันนี้ครับเรียกตัวจริงแล้วครับตัวจริงของรุ่นนะครับเพราะนี่คือการแข่งขันกรมพละอายุ ต่ำกว่า 12 ปีนะครับ ก็คือเต็มรุ่นนะฮะ แต่อย่างของเราเนี่ยคือปีนรุ่นมาก็คืออายุ ซีตัสนี่10 ปีนะครับอยู่ป.5 นะครับ พี่หวานน่าจะป.6 นะครับ โอเคออกครับ 5-3 ครับ สำหรับผู้ที่ชมสดอยู่ตอนนี้นะครับพี่เอกรบกวน พิมพ์นิดนึงครับว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับเสียงชัดไหม ภาพชัดไหมนะครับ ตัดเซฟมายิ้มหวานซีตัสยังได้อยู่ซีตัสได้ไหมลงไหมไม่ลงนะ โอ้สวยครับลูกนี้ซีตัส 6-5 ครับ ขอบคุณครับ ครอบครัวนักกีฬาพลังบวกครับ คุณโค้ชแม่นะครับแม่ก้อยนะครับ 6 เท่าครับตอนนี้ ทันไหมติตัสทันไหมติตัสทันไหมทันอยู่ติตัสยังทันอยู่ครับ โอ้เสียดายครับออกไปครับ โอ้นิดเดียวครับ 8-6 ครับเล่นด้วยความสนุกนะฮะเล่นด้วยความสุขแล้วก็ความกดดันก็ ให้มันอยู่ในเกมนะครับ ชิงไหวชิงพริบกันอยู่ในเกมอยู่ในสนามนะครับ เบายังได้อยู่ทันไหมกำลังไหวไหม อ๋อไม่พอครับ เป็นยังไงสวยมากครับนี่หาช่องจนได้นะครับซีตัส7 เท่าครับ โอ้สวยครับน้ำหนักดีมากครับทันไหมซีตัสไม่ทันครับ17ครับ ไล่มาแล้วนะครับถ้าไปดูประวัติ2นักกีฬาคนนี้นะครับ จาก2โรงเรียนนี้ก็คือเจอกันมาตั้งแต่เมื่อ3ปีที่แล้วนะครับ <laughs> 80ครับยังเบรกเกมได้นะครับ ครึ่งแรกของเซตที่1นะครับ อ๋อคราวนี้พอดีครับ แต้มได้สวยนะครับ 11-8 ตามแค่2แต้มเท่านั้นเองครับ error ครับส่วนใหญ่ที่เสียนี่คือไม่ได้เสียอะไรเสียออกครับ ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุน การเข้าร่วมการแข่งขันนะครับก็คือโรงเรียนเลยครับเพราะว่านี่คือการกีฬากรมพละศึกษานะครับการแข่งขันกีฬาแบดมินตันกีฬาระหว่างโรงเรียน ประจำปีการศึกษา2567หรือเขาเรียกว่ากีฬากรมพละนี่แหละครับ ที่สำคัญคือปีนี้เป็นปีแรกที่โรงเรียนพัฒนา มีตัวแทนนักกีฬา2ท่านนะครับ ก็คือซีตัสและส้มซ่านะครับ ส้มซ่าหญิงเดี่ยวนี่หยุดไปแล้วในรอบ ที่ผ่านมานะครับวันนี้คือรอบ16ที่เหลืออยู่ซีตัสอยู่คนเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับวันเสาร์ วันที่5ของการแข่งขันก็จะเป็นการแข่งขันของหญิงคู่นะครับรอบ16ครับ ชมกันต่อครับความแข็งแรงของพี่เขาต้องยอมรับนะครับ แต่เราก็ต้องใช้ประสบการณ์ที่มีประโยชน์ครับ สวยมากครับยิ้มหวานลูกนี้คมสุดๆครับสุพิชยาเสรีสกุลชัยนะครับอนุบาลนครสวรรค์นะครับ 13-10 ครับ ถือว่าคะแนนไม่ทิ้งกันเยอะนะครับส่วนใหญ่ที่เสียกันก็ต่างฝ่ายต่าง error กันทั้งนั้นนะครับ ออกบ้าง จังหวะดีแล้วครับแต่ว่า นิดเดียวครับ สวยมากครับแต่แรงไปนิดนึงครับ 16-10 ครับ ลงครับแหมน้ำหนักดีครับพี่หวาน โอ้โหเลี้ยวกันซะสุดยอดเลยครับลูกนี้ ปึ๊บปึ๊บ ลงไหมโอ้โห 19-10 ครับ ถ้าใน ฐานะผู้ชมก็ถือว่าสู้กันอย่าง สูสีนะครับ ก็คือเต็มที่ของอีกฝ่ายนึงครับ เรามีแค่ไหนก็ใส่เต็มๆนะครับ โอ้โหนี่ลงไหมครับ <laughs> ลงครับสุดยอดนะเอาจนได้นะ มันเป็นกีฬาที่ใช้ไหวพริบเยอะนะฮะใช้ทั้งกำลังใช้ทั้ง ไหวพริบประสบการณ์นะครับนี่ฮะประสบการณ์ครับประสบการณ์ ประสบการณ์ประสบการณ์ 12-19 ครับ ทุกคนกำลังชมในช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่ครอบครัวนักกีฬาพลังบวกนะครับ Parent Coaching Athlete Family ครับ โดยโค้ชพี่เอกนะครับ แต้มมา สวยๆนะครับเกินเลข2หลักไปถือว่าใช้ได้ครับกับการตีปีนรุ่นนะครับ โอ้โหพี่เขาก็รับสวยครับ เซตที่1นะครับ 21-12 นะครับ เดี๋ยวมาเชียร์มาสนุกกันต่อในเกมที่2นะครับเป็นรองอยู่แล้วครับ แต่ถือว่าทำอย่าง สุดความสามารถแล้วก็ไม่ต้องมีความกดดันนะครับมีอิสระในความคิดแล้วก็ การเล่นแบบ ไม่ต้องกักนะคิดอะไรอยากทำอะไรก็ลุยเลยในสนามนะครับ เดี๋ยวจบเกมนี้ ก็ยืด กล้ามเนื้อนะครับอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนครับนี่ บอกแล้ว ครอบครัวนักกีฬา แบดมินตันโรงเรียนเพลินพัฒนา ชีวิตก็จะแบบนี้แหละครับ1 วันพันเรื่อง ทุกๆโรงเรียนทุกๆครอบครัว นักกีฬานี่ ชีวิตไม่แตกต่างกันนะครับ ถ้าซักผ้าเขาเรียกว่าต้องซักผ้าประมาณสักสี่ตะกร้า คือมากกว่าปกติอ่ะ <laughs> คนหนึ่งก็ตะกร้าหนึ่งใช่ไหมของเราต้อง4ตะกร้า ชุดซ้อมชุดแข่ง เกมที่2เริ่มครับ0 เท่า ยิ้มหวานเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับซีตัสครับ โอ้ซีตัสไฟแรงเลยครับ 1-0 ครับต้องกะน้ำหนักใหม่ครับมันมีตัวแปรเรื่องน้ำหนักหรือ speed ของลูกนะฮะ ลูกแต่ละสนาม ไม่เหมือนกันครับ แบ็คแฮนด์สวยครับซีตัสแต่คราวนี้ก็ไม่ทันไม่ไหวจิตนี่ยิ้มหวานขอสักลูกหนึ่งนะ <laughs> 3-0 ครับ ดูเกมนี้ครับจะขาดสักเท่าไหร่แต้มนะฮะ โอ้โหนี่จังหวะนี้เลยครับ เขาเล็งรออยู่แล้วครับคือถ้าเล็งรอนานนี้ฝ่ายนู้นเขาอ่านเกมได้นะครับ ความเร็วในการออกลูกเนี่ย การดึงจังหวะ สำคัญครับนี่ฮะ นี่ครับนี่ฮะนิดเดียวครับ ความได้เปรียบก็ ถ้าฝึกซ้อมมาหนักเท่ากันนะครับ ก็ต้องมาดูว่าใคร ประสบการณ์การ ฝึกซ้อมหรือว่าการแข่งขันมากกว่า นะครับ ถ้าฝึกซ้อมเท่ากันการแข่งขัน เท่ากัน ก็ต้องมาดูว่า อายุใครมากกว่า แต่อายุไม่ใช่เป็นตัวแปรนะครับเพราะว่าที่ผ่านมา 2-3 แมตช์ อายุมากกว่าทั้งนั้นนะครับแต่ว่าชนะมาได้ครับมันอยู่ที่การฝึกซ้อมครับ เปลี่ยนทรงครับ ขอสักแต้มนะซีตัสบอก 1-7 ครับตีเดี่ยวนี่เหนื่อยนะครับ เหนื่อยกว่าตีคู่หรือคู่ผสมโอ้โหน้ำหนักดีมากครับ สวยมากครับลูกนี้ น้ำหนักยังได้อยู่น้ำหนักยังได้อยู่ น้ำหนักยังได้อยู่แหมแต่สุดเอื้อมจริงๆ 2-9 ครับ ดูที่ว่า speed ของซีตัสจะสามารถทำแต้มได้ เข้ากับเซตที่1หรือเกมที่1หรือเปล่านะครับ ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่จัดไปให้ยิ้มหวาน 12 ครับ ปีหน้านะครับโรงเรียนเพลินพัฒนาเชื่อว่าจะมีนักกีฬาเพิ่มขึ้นอีกนะครับ 11-2 พักครับ ตอนนี้โค้ชปล่อยให้นักกีฬาได้ใช้สมาธิแล้วก็ ทบทวนการเล่นของตัวเองนะครับ ไม่มีโค้ชนั่งแล้วนะครับ ทีมหวานนี้ก็ไม่มีโค้ชตั้งแต่เกมแรกแล้วครับ มาดูครึ่งหลังของเกมที่2โอเคโค้ชเดินกลับมาแล้วครับ <laughs> โค้ชกำลังเดินสายวิ่ง2สนามอยู่ ครูแบงค์นะครับวัดศรีนะครับ ส่วนครูพละที่โรงเรียนก็ครูโจนัสนะครับ ช่วงชั้น2ประถม สวยมากลูกนี้แต่แหน่นิดเดียวครับ 12-2 ครับ แม่ เปลี่ยนส่งครับ 32 ครับลุ้นเชียร์ให้กำลังใจครับให้ได้แต้มให้มากที่สุดนะฮะ นิดเดียวครับ 13-3 ครับ สวยมากครับลูกนี้มุมคนดีเป๊ะ 14-3 ครับ ช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่ครอบครัวนักกีฬาพลังบวกนะครับโดยโค้ชพี่เอกนะครับ ก็จะเกาะขอบสนามครับแล้วก็ ไปทุกสนามที่ส้มจี๊ดบางขุนเทียนหรือซิงตาเซฮายเนี่ย ไปแข่งขันนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการของสมาคม และนี่คือรายการแรกของโค้ชพ่อโค้ชแม่ครอบครัวนักกีฬาพลังบวก โค้ชพี่เอกในกีฬากรมพละเช่นเดียวกันครับวันนี้มาอยู่ใน การบรรยาย เกมด้วยแล้วก็อยู่ในฐานะผู้จัดการทีมด้วยนะครับของเพลินพัฒนา ผู้จัดการทีมมี2คนนะครับคุณพ่อเอกกับแม่หยกนะครับแม่ของต้นต้านะครับ ปุ๊บเบาๆ นะฮะ เปลี่ยนทรงครับ16ปุ๊บลงไหม แม่นิดเดียวครับ 17-4 ครับ เกม2นี่ค่อนข้างคะแนนฉีกขาดออกมาเลยนะครับ 18-4 ครับ เพื่อนๆที่ชมสดอยู่นะครับหรือชมย้อนหลังนะครับในช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่ครอบครัวนักกีฬาพลังบวกนะครับ ถ้าเป็น YouTube นี่เราสามารถจะซูมเข้าไปได้นะครับถ้ารู้สึกภาพมันกว้างไป แล้วก็แตะไปที่มุมขวา ของจอนะครับมันจะมีรูปตัวกุญแจอยู่ เปลี่ยนคุณภาพของ การรับชมให้เป็นคุณภาพสูงนะครับ20 match point 4ครับ เกมครับ ขอบคุณนะครับโรงเรียนอนุบาลนครสวรรค์นะครับ แล้วก็ โรงเรียนเพลินพัฒนานะครับที่วันนี้ได้เปิดประสบการณ์ สะสมมิตรภาพสะสมประสบการณ์ อีกหนึ่งครั้งนะครับในหนึ่งวันวันนี้จบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอกรรมการลงมาถ่ายรูปอีกรูปนะ
สนามที่6
<laughs> ไม่ต้องรีบครับกรรมการค่อยๆครับ
ที่5-3ระหว่างธนเดช เอกลัย
มา
เรียนพลพิสารวิทยากร
กรรมการต้องช้านิดหนึ่ง
จิตราภรณ์
อยู่ตรงนี้เลยกันลูก
อาวิทยาคม
ตรงนี้ฮะกรมพละดีกว่าหันหน้าครับโอเค สวย
ระหว่างธนเดช เอกลัยโรงเรียนพลพิสารวิทย
โอเค1 2 3เดี๋ยวขออีกรูปนะครับเถิบมานิดนึงจะได้เห็นป้ายกรมพละด้วย โอเค สีตาอยู่ตรงนี้เลยลูก โอเคได้ครับมาโอเค พร้อมนะครับหนึ่งกรรมการเถิบไปหน่อยครับโอเค1 2 3อีกรูปหนึ่งครับ1 2 3โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณนะคะ
เเข้าตัวพ่อกระต่ายแล้วเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
ตีใส่ตาน้องเหรอ ก้มมองตาน้อง แม่น้องเหรอ เราเห็นน้ำตรงขนตาหนูก็นึกว่าน้องร้องไห้นึกว่ารุ่นนี้ไม่มีร้องรุ่นนี้เก่งแล้วเออแต่ยังสาวยังร้องอยู่เลย ใครยิ้มหวานน่ะเหรอ น้องที่ชื่อยิ้มหวานใช่ไหมที่ร้องไห้อะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมสดและรับชมย้อนหลังนะครับครอบครัวนักกีฬาพลังบวกนะครับช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่วันนี้จบการถ่ายทอดสดเพียงแค่นี้นะครับและเดี๋ยวเราไปพบกันใหม่ใน
สนามที่4
พรุ่งนี้นะครับเวลา
4 ปี
พรุ่งนี้เวลา กี่โมงนะ 10 โมงนะครับ 10 โมงหญิงคู่นะครับซีตัสและส้มซ่า จากโรงเรียนเพลินพัฒนา อย่าลืมติดตามเข้าไปเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจกันในทุกช่องทางนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยของเด็กๆแล้วก็โรงเรียนแล้วก็ พ่อแม่แล้วก็คุณครูด้วยเพราะฉะนั้นประสบการณ์ครั้งแรกนี่สำคัญมากเดี๋ยวเราไปเจอกันครั้งต่อๆไปก็คือปีหน้าเราก็จะเอาสิ่งที่เจอในปีนี้ไปปรับปรุงในปีหน้านะครับขอบคุณอีกครั้งครับโรงเรียนเพลินพัฒนาแล้วก็ครอบครัวพ่อแม่ในโรงเรียนเพลินพัฒนาที่ส่งกำลังใจเชียร์มาทุกช่องทางของช่องโค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับเชียร์ซีตัสเชียร์ส้มซ่าแล้วก็คุณครูประจำชั้นห้องป .5 ครับ3ป .5/1 ด้วย คุณครูแผนกธุรการครูแผนกพละคุณครูทุกคนเลยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ ให้ไปยืดก่อนแล้วเดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวไปเรียนต่อ กินน้ำหมดไหมลูก